พาไปดูสำนักสักยันต์นะคะ บ้านพรพระพรหมค่ะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะ มีการทำพิธีไหว้ครูประจำปีนะคะ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว และหวังจะให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งของประเทศไทย สำนักสักยันต์บ้านพรพระพรหมนะคะ อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะ โดยอาจารย์ปุ๊พระพรหมได้ทำพิธีบวงสรวงเชิญเทวดา ไหว้ครูบูรพาจารย์ ครูเลขครูยัน ครูว่าน ครูยา ครูเวทมนต์คาถา ซึ่งปีนี้ทางสำนักมีการไหว้ครูช่าง ครูพระวิษณุกรรม ผู้สร้างสรรค์งานศิลปะ และก็งานช่างทุกแขนง และก็ยังมีสร้างฉักในขอไปแล้วก็มีช่างสักในจังหวัด songkhla นะคะ มาเข้าร่วมในพิธีกว่า สิบ สำนัก โดยได้มีการนิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรถวายเพลพระนะคะ และก็อุทิศให้กับบุปการี ครูบุรพาจารย์ นอกจากก็ยังมีพิธีปลุกเสกเลขยันต์ครอบเศียรครู มอบวัตถุมงคลเสือเพ่นจันเพ็ญอีกด้วยค่ะ ซึ่งสำหรับการสักยันต์เป็นการสักที่ต่างจากการสักทั่วไป มุ่งเน้นเรื่องของความสวยงามหรือว่าเพื่องานศิลปะ แต่ว่าการสักยันต์มีจุดประสงค์หลัก ในเรื่องของความเชื่อทางไสยศาสตร์ เช่น จะทำให้มีเรื่องของโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัย หรือว่าอยู่ยงคงกระพัน หรือว่าพ้นจากภัยอันตรายต่างๆ โดยมีความเชื่อค่ะว่ารูปแบบลายสักหรือว่ายันต์แต่ละชนิดจะให้คุณที่ต่างกัน และผู้ที่ได้รับการสักยันต์จะต้องประพฤติปฏิบัติตามข้อบังคับที่แต่ละสำนักกำหนดไว้ด้วยนะคะ ซึ่งการสักยันต์ในพื้นที่จังหวัด songkhla เรียกได้ว่าได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะมาเลเซียและก็นักท่องเที่ยวจีนเป็นอย่างมากค่ะ ทำให้สำนักสักยันต์ในพื้นที่จังหวัด songkhla ก็มักจะเห็นชาวต่างชาติ เข้าไปใช้บริการเป็นจำนวนมากค่ะ บางคนบอกว่าจะสักก็เพื่อความสวยงาม บางคนสักเพื่อความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งถือได้ว่าศิลปะการสักสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี และก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของพื้นที่จังหวัด songkhla อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ ในส่วนของสำนักสักยันต์บ้านพรพระพรหมนะคะ ปัจจุบันก็มีครูศาสตร์ ครูเวทมนต์ และก็ครูศิลปะ เปิดให้บริการอย่างเช่นการลงอักขระนะคะ เลขสักยันต์ สักงานสวยงาม งานแก้ลายสักลงหน้าหน้าทอง หรือว่าการบูชาวัตถุมงคลต่างๆ ก็เปิดให้สำหรับประชาชนนะคะ ที่มีความเชื่อในสาขานี้เนี่ยได้เข้าไปทำการเคารพศรัทธาแล้วก็เลื่อมใสสำหรับในเรื่องต่างๆด้วย ซึ่งนอกจากนี้ในทุกๆปีนะคะ อาจารย์ปุ๊พระพรหมก็จะมีการจัดงานสักที่วัดน้ำน้อยนอกค่ะ เพื่อให้บรรดาลูกศิษย์ต่างๆนะคะ ได้เข้าไปทำบุญแล้วก็นำปัจจัยถวายให้กับวัดต่อไป ซึ่งสำหรับใครที่สนใจนะคะ หรือว่าอยากจะไปดูนะคะสำหรับการศึกษาหรือว่าใครสนใจเรื่องของงานสัก ก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่แฟนเพจสำนักบ้านพรพระพรหมอาจารย์ปุ๊สมิงพรหมซึ่งสำหรับในส่วนของพื้นที่จังหวัด songkhla อย่างที่บอกว่าปัจจุบันนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวอย่างมาเลเซีย จีน สิงคโปร์เองเนี่ยที่เลื่อมใสศรัทธาเรื่องนี้เนี่ยก็เข้ามาศึกษานะคะ แล้วก็ทำการสักยันต์กันเป็นจำนวนมากค่ะ